เดี๋ยวโตมาอย่าขี้โม้เลยบอกไว้อย่าขี้โม้นะ
เอเอเอ เออ
<laughs> เออ
เออ เออ นอนแบบนี้ก็ดี เออนอนแบบนี้น่ารักดีนะ
อืม
รู้ไหม เนี่ย เก่งมากเลยวันนี้ เก่งมากเลย
เดี๋ยววันนี้มันคุยได้เยอะนะเนี่ย
มันเก่งตั้งเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมันก็คุย
เออ อืมเดี๋ยววันวัน
เมื่อวานก็ปล่อยให้มันนอน นอนสูงหน่อยมันก็คุยกันเออ
เออเห็นไหมเออ <laughs> คุย
อืม ใช่ไหม เก่งๆนะ เก่งๆนะ เก่งๆนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ เออ
เออ
เออ ออกหน้าออกตาเลยคุยเสียงดังดัง
โอ้โห เออ
เสียงดังดัง
โอ้โหดูถึงขาถึงมือ
เออ เป็นไงบ้างเป็นไง สนุกไหม สนุกไหม
โอ้โห
เออ ดีมากเลย เดี๋ยวก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็มาคุยใหม่กิน เอ๊ะ
ดูดิ
จะเอ
ใช่ไหมคะถามอะไรใช่ไหมคะ
เอ๊ะจะเอ เอเอ
เออ
เออ
เอาอะไรคะป้าถามอะไรเอาอะไรคะ
เออ
เนี่ยเห็นไหม
โอ
เออเห็นไหม้
ยเออโอ้เสียงดังเลยเว้ยเอาเสียงขู่แล้วเว้ยเสียงขู่แล้วเออ
เออ เออ เอา
เออ
เอาอะไรคะหนูเอาอะไรคะป้าขึ้นมาเนี่ย
เออเออ เออ
เออ
เออเออ เออเออเออ เออ
โอ้โห
เออ
มันโคตรเจ๋งอะ
โอ้ เบ่งเสียงเลยเหรอ ฮะ เบ่งเสียงเลยเอ
จือเนี่ยป้า
เอ เอ
โอ้โหร้อยเปิดเดียว
เอ เอมันคุยทีครึ่งชั่วโมง
อืม
เออเก่งมากเลยออกกำลังดีเลย
โอ้โห
ดีเลย นะ
ดูถึงขาถึงมือดิ
เก่งเก่งนะ อาคือ อาคือ อาคือ
พอแล้วหมอกมันพอแล้วไปอาบน้ำก่อน